ยี่สิบเอ็ดบาท
ครับ ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญ ทราเวลแมนอีกเช่นเคยคลิปนี้นะครับ ผมกำลังจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์นะครับ ผมซื้อตั๋วมาแล้วครับ เดี๋ยวผมรีบขึ้นรถไฟก่อนนะครับ เกือบไม่ทันนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่บนขบวนรถไฟนะครับ ก็คือ รถดีเซลราง NKF นะครับ ขบวนที่ผมขึ้นนี่ก็คือเป็นขบวนท้องถิ่นนะครับ ขบวนที่ สี่ศูนย์สาม พิษณุโลกศิลาอาสน์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอเวลารถออกก็น่าประมาณสักตีห้าห้าสิบห้าแล้วครับ นี่ก็คือบรรยากาศบนขบวนรถดีเซลราง NKF นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรอรถออกนะครับ รอเวลาออกก็ประมาณสักตีห้าห้าสิบห้าแล้วครับ เกือบขึ้นรถไม่ทันครับ ถ้าไม่งั้นน่าตกรถแน่นอน ถ้าเราดูจากในตั๋วนะครับ ก็คือขบวนที่ผมขึ้นก็คือขบวนที่ สี่ศูนย์สาม เป็นรถท้องถิ่นครับ ขึ้นจากสถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลกไปลงสถานีรถไฟศิลาอาสน์ ออกตีห้าห้าสิบห้าถึงเจ็ดโมงสี่สิบครับ ก็คือเป็นรถชั้นสาม แต่อันนี้นะครับก็คือเป็นรถฟสขเจ็ดสิบสี่นะหรือรถดีเซล NKF นะครับ ไม่ระบุที่นั่งราคา ยี่สิบเอ็ด บาท ครับขบวนรถไฟนะครับกำลังออกจากสถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลกเวลาตีห้าห้าสิบห้านาที ออกตอนเช้ามืดนี่มันก็ดีอย่างนะครับ หนึ่งไม่ร้อน สองเวลาเราไปไหนแล้วเรามีเวลาท่องเที่ยวมากพอนะครับ ผมชอบมาถ่ายตามทางแยกตามจุดตัดต่างๆนะครับ เพื่อมาดักรอถ่ายรถไฟนะครับ ผมมาถ่ายประจำแหละครับ จุดนี้ก็คือจุดตัดแยกสี่แยกบ้านแขกครับ สถานีรถไฟต่อไปนะครับ ก็คือสถานีรถไฟบ้านเต็งหนามนะครับ ครับขบวนรถไฟนะครับกำลังวิ่งเข้าสู่สถานีรถไฟบ้านเต็งหนามครับ สถานีรถไฟบ้านเต็งหนามนะครับ ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วครับ ใครยังไม่เคยดูไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ผมทำไว้แล้วครับ ถ้าเป็นสถานีที่ไม่ใหญ่มากนะครับ รถไฟก็จะจอดประมาณสักหนึ่งนาทีโดยประมาณครับ ออกจากสถานีรถไฟบ้านเต็งหนามนะครับ มุ่งหน้าสถานีรถไฟบ้านตูม ตัวผมเองนะครับผมก็ชอบเนาะเพราะว่าการนั่งรถไฟเนี่ยครับมันก็มีเสน่ห์ก็คือเราได้นั่งชิวๆได้ดู วิวข้างทางด้วยนะครับแล้วคือ เราสามารถนั่งไปได้แบบสบายๆยาวๆเลยครับ สาเหตุหนึ่งที่ผมเลือกการเดินทางแบบรถไฟนะครับหนึ่งมันเป็นการเดินทางที่คลาสสิกสองนะครับค่าใช้จ่ายถูกมากอย่างผมนั่งจากพิษณุโลกไปศิลาอาสน์เนี่ยนะครับยี่สิบเอ็ดบาทแต่ถ้าผมเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์นะครับสองสามร้อยต้องมีแน่นอนครับผม อันที่จริงนะครับผมก็อยากจะใส่ดนตรีเนาะแต่ว่าผมก็อยากให้ทุกท่านได้รับรู้ถึงอรรถรสเกี่ยวกับการนั่งรถไฟนะครับเพราะว่าการนั่งรถไฟอ่ะบางครั้งมันก็จะต้องมีเสียงลมเสียงอะไรต่างๆนะครับถ้าท่านใดไม่ชอบเสียงลมนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับขบวนรถไฟก็กำลังวิ่งเข้าสู่สถานีรถไฟบ้านตูมนะครับ ตัวสถานีรถไฟบ้านตูมนะครับอันนี้ผมเคยทำคลิปแล้วนะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะ สถานีรถไฟบ้านตูมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นสถานีแบบเล็กๆนะครับแต่ก็ถือว่าสวยงามดีนะครับเงียบสงบดีผมมาหลายหนแล้ว รถไฟนะครับกำลังจะออกจากสถานีรถไฟบ้านตูมครับ พอออกจากสถานีรถไฟบ้านตูมนะครับ ก็วิ่งไปต่อที่สถานีรถไฟแควน้อยนะครับ พอขบวนรถไฟนะครับออกจากสถานีรถไฟบ้านตูมเราก็ไปสถานีรถไฟต่อไปเลยก็คือสถานีรถไฟแควน้อยนะครับ สถานีรถไฟแควน้อยนะครับก็เป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่มากๆเลยผมเคยมาถ่ายหลายหนแล้วนะครับแล้วที่เนี่ยก็คือมีลูกระเบิดสมัยสงครามโลกนะครับใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ ตอนนี้นะครับขบวนรถไฟที่ สี่ศูนย์สาม ครับกำลังถึงสถานีรถไฟแควน้อย ถึงแล้วครับสถานีรถไฟแควน้อยนะครับที่ผมบอก สถานีรถไฟแควน้อยก็สวยเหมือนกันละครับผมทำคลิปเอาไว้แล้วใครไม่เคยดูก็ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ สวยงามเหมือนกันละครับ ส่วนที่เราเห็นอันนี้ก็คือลูกระเบิดสมัยสงครามโลกนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะข้ามสะพานแควน้อยที่ผมเคยไปถ่ายละครับ ตัวสะพานที่เราข้ามเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือมีประวัติเหมือนกัน ชาวบ้านพิษณุโลกเขาเรียกว่าสะพานดำนะครับ คือเป็นสะพานเก่าตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลยนะครับ แต่เขาก็รื้อแล้วสร้างใหม่แล้วก็สร้างตามแบบของเดิมเป๊ะเลยนะครับ ผมเคยมาถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วครับ ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้
ตอนผมมานะครับ ผมนั่งรถไฟอยู่ฝั่งซ้ายเนาะแต่ถ้าเกิดบางสถานีที่ว่าอยู่ฝั่งขวาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับ ขออภัยไว้ด้วยครับ
นั่งรถมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถึงสถานีรถไฟพรหมพิราม สถานีรถไฟพรหมพิรามเนี่ย อันนี้ผมเคยมาถ่ายรูปแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิป
โปรดทราบที่นี่สถานีพรหมพิราม ที่แสดงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำส่งให้ครบถ้วนค่ะ
บางสถานีผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ
ขบวนรถจอดเที่ยวนี้ชานชาลาที่สถานีพรหมพิราม
ส่วนสถานีรถไฟพรหมพิรามนี่ผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปเหมือนกันครับ
สวัสดิ์ขึ้นขบวนที่
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะมาทำครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกปลายทางที่สถานีศิลาอาสน์ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพรหมพิรามไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองตมบ้านบุ่งบ้านโคนเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟหนองตมครับ นั่งรถไฟชมวิวมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงสถานีรถไฟหนองตม สถานีรถไฟหนองตมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานีนะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายรูปแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปสักที ว่าจะว่าจะก็ไม่ได้ถ่ายสักที
ตัวสถานีรถไฟหนองตมผมก็ยังไม่เคยมาทำคลิปเลยนะครับ แต่ว่าผมเคยมาถ่ายรูปแล้วครับ
พอออกจากสถานีรถไฟหนองตมนะครับ ก็มุ่งหน้าไปต่อที่สถานีรถไฟบ้านบุ่งนะครับ สถานีรถไฟบ้านบุ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟจุดสุดท้ายของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพราะว่าสถานีต่อไปก็คือสถานีรถไฟบ้านโคน ขบวนรถไฟนะครับกำลังเข้าสู่สถานีรถไฟบ้านบุ่ง สถานีรถไฟบ้านบุ่งเนี่ยผมเคยมาถ่ายคลิปแล้วนะครับ สวยดีเลยครับ
ตัวสถานีรถไฟบ้านบุ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานีเล็กๆเนี่ย แต่ก็มีความสวยงามเนาะ ผมเคยมาถ่ายคลิปแล้วนะครับ อยากให้ไปดูคลิปกันครับ
ถึงสถานีรถไฟบ้านโคนแล้วนะครับ ก็คือเป็นสถานีแรกของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ที่เป็นเขตติดต่อจังหวัดพิษณุโลกครับ
ผมชอบมากเลยนะครับ การนั่งรถไฟเที่ยวแบบนี้ครับ มันมีเสน่ห์ก็คือนั่งไปเรื่อยๆ แบบเราไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ก็คือนั่งชมวิวดูอะไรต่างๆได้ บรรยากาศยามเช้าเช้านี้ที่สถานีรถไฟบ้านโคน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ต่อจากสถานีรถไฟบ้านโคนก็คือสถานีรถไฟพิชัยนะครับ สถานีรถไฟพิชัยเนี่ยใครนั่งรถไฟมาก็มาลงที่นี่ได้นะครับ มาไหว้พ่อพญาพิชัยดาบหักกันครับ
ที่นี่สถานีพิชัยที่นี่สถานีพิชัยผู้โดยสารที่นี่เราขบวนรถที่สถานีพิชัย
ตัวสถานีรถไฟพิชัยนะครับ ผมก็ว่าผมจะมาถ่ายคลิปว่าจะว่าจะหลายทีแต่ไม่ได้มาถ่ายสักทีหากใครนั่งรถไฟมานะครับ แล้วก็มาลงที่สถานีรถไฟพิชัย แล้วก็ไปไหว้พ่อพญาพิชัยดาบหักได้นะครับ
วิวดีอากาศดีสดชื่นเลยครับ นั่งรถไฟนะครับ แล้วก็ชมวิวท้องนาอย่างเงี้ย ตอนเช้าเนี่ยสวยจริงๆครับ
ตัวสถานีรถไฟไร่อ้อยเนี่ยผมก็เคยมาถ่ายแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมมาถ่ายตอนกลางคืนเนาะภาพอะไรมันก็อาจจะไม่ได้สวยไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็คือจุดต่อไปก็คือเป็นชุมทางบ้านดารานะครับ แต่ก่อนที่จะถึงชุมทางบ้านดาราเราก็จะต้องผ่านสะพานปรมินทร์นะครับ อันเนี้ยผมเคยมาถ่ายรูปแล้วถือว่าสวยเลยครับ ตัวชุมทางบ้านดารานะครับ ผมก็เคยมาถ่ายคลิปแล้วเนาะแล้วก็คือที่สำคัญนะครับ ผมอยากให้ติดตามรับชมมากเลย ผมอยากให้ติดตามรับชมมากเลยนะครับ ก็คือผมเคยมาทำคลิปสถานีรถไฟที่หายไปนะครับ อยากให้ไปชมกันครับ
สถานีรถไฟต่อไปที่เราจะผ่านก็คือสถานีรถไฟท่าสักนะครับ ตัวสถานีรถไฟท่าสักเนี่ยผมก็เคยมาถ่ายรูปแล้วนะครับ แต่ก็คือตอนนั้นนะผมมาแล้วเวลามันกระชั้นชิดเนาะผมต้องรีบกลับจังหวัดพิษณุโลกก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ
อันที่จริงนะครับ ยังมีอีกหลายๆสถานีมากเลยที่ผมยังไม่ได้มาถ่ายคลิป ถ้าผมมีโอกาสนะครับ ผมก็จะมาถ่ายให้ทุกๆสถานีแหละครับ ขึ้นอยู่กับเวลาและวันที่ผมได้หยุดนะครับ ถ้าผมได้หยุดผมมีเวลาผมก็จะมาถ่ายคลิปนะครับ ตามสถานีต่างๆ
วิวข้างๆสองข้างทางนะครับ ยิ่งตอนพระอาทิตย์เริ่มขึ้นเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นภาพที่ไม่ได้หาง่ายๆ แล้วสำหรับผมมันก็คือสวยเลยนะครับเนี่ยครับ ท้องฟ้าเป็นยังไงครับ สวยหรือเปล่า ถ้าสวยก็คอมเมนต์นะ ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ศูนย์สาม นะครับ กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟตอน
ตอนนี้นะครับ รถท้องถิ่นขบวนที่ สี่ศูนย์สาม กำลังจอดรับผู้โดยสารนะครับ ที่สถานีรถไฟตอนนะครับ สถานีรถไฟต่อไปก็คือสถานีรถไฟวังกะพีนะครับ นั่งรถไฟมานานนะครับ อยากจะลองยืนดูบ้าง
ที่นั่งมีก็อยากจะยืนซะงั้น ขวัญ ทราเวลแมนนี่มันจริงๆเลย <laughs> ถ้าใครเคยนั่งรถไฟนะครับ จะทราบกันดีว่าช่วงตอนที่รถไฟกำลังเข้าโค้งแบบนี้นะครับ มันเป็นภาพที่แบบสวยมันบอกไม่ถูกอะครับ อยากให้ลองมานั่งด้วยตัวของท่านเองครับ มาถึงสถานีรถไฟวังกะพีแล้วครับ สถานีรถไฟวังกะพีนี่ก็ถือว่าสวยไม่แพ้กันแล้วครับ แต่ละสถานีนะครับที่ผมบอกอ่ะจะสวยหรือไม่สวยนะครับ อย่าเชื่อผมเนาะจนกว่าทุกท่านจะได้มาชมด้วยตัวของท่านเองนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ถึงที่สถานีรถไฟวังกะพีแล้ว แล้วก็คือผมมีข้อมูลมาเพียงแต่ข้อมูลผมยังไม่มากพอเนาะก็คือผมเคยได้ยินมาว่าในอดีตนะครับต่อจากสถานีรถไฟวังกะพีเนี่ยก็จะเป็น อีกเส้นทางหนึ่งก็คือเป็นเส้นทางรถไฟเข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ายังมีข้อมูลอยู่ไหมยังพอมีเส้นทางหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันนานน่าจะไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลมากพอผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเส้นทางโรงงานน้ำตาลที่วังกะพีนะครับ พอออกจากสถานีรถไฟวังกะพีนะครับสถานีรถไฟต่อไปก็คือสถานีรถไฟอุตรดิตถ์แล้วก็สถานีรถไฟศิลาอาสน์นะครับก็คือเป็นจุดหมายของเรานี่เองนะครับ
ออกจากสถานีรถไฟวังกะพีนะครับ ก็ใกล้จุดมุ่งหมายของเราเข้าไปทุกที เราก็จะต้องผ่านสถานีรถไฟจังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนเนาะ แล้วถึงจะถึงสถานีรถไฟศิลาอาสน์ที่จุดมุ่งหมายของเรานะครับ ขบวนรถไฟนะครับกำลังมาถึงที่สถานีรถไฟอุตรดิตถ์นะครับสถานีรถไฟจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเป็นสถานีที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นอาคารเนาะแต่อันนี้คือเป็นเหมือนตึกอาคารใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่มากๆ พอขบวนรถไฟออกจากสถานีรถไฟอุตรดิตถ์นะครับเราก็นั่งมาได้สักอึดใจเดียวนะครับก็ใกล้จะถึงสถานีรถไฟศิลาอาสน์แล้ว ขบวนรถไฟที่ สี่ศูนย์สาม นะครับกำลังเข้าสู่สถานีรถไฟศิลาอาสน์สถานีรถไฟศิลาอาสน์เนี่ยที่เนี่ยก็คือมีรถจักรรถโบกี้เก่าๆนะครับอยากให้ลองมาเที่ยวดูกันครับและนี่แหละครับก็คือจุดมุ่งหมายที่ผมต้องการมาที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์นะครับเพราะว่ามีรถจักรเก่ามีรถโบกี้แบบเก่าครับ
มาถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟศิลาอาสน์กำลังลงจากรถไฟครับ ผมมาถึงที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวู้ฮู้ มาถึงแล้ว เป็นอย่างไรบ้างครับกับการนั่งรถไฟนะครับขบวนที่ สี่ศูนย์สาม นะครับพิษณุโลกศิลาอาสน์เพลินดีหรือเปล่าครับสำหรับผมนี่เพลินมากๆเลยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับไปก่อนครับบ๊ายบาย